สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์ครับผม วันนี้ส่งงานครับผมกับชุดเซ็ตแท้งน้ำหอสูงครับผม เป็นถังคู่นะครับผม ขนาด 3,000 ลิตร 2 ใบ ความสูง 4 เมตรครับผม จากพื้นดินถึงก้นถังนะครับ 4 เมตร โครงสร้างเป็นแป๊บน้ำกัลวาไนซ์ทั้งหมด เส้นนี้เราจะถักเหล็ก 2 ชั้นนะครับผม ตัวฐานรองรับถังนะครับ เราถักฐาน 2 ชั้นครับ เพื่อความแข็งแรงเลยนะครับ <coughs> โครงสร้างแข็งแรงทนทานแน่นอนครับผม <coughs> แป๊บน้ำกัลวาไนซ์ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้นะครับ มีราวกันตกให้นะครับ เรียบร้อยครับหลังคาโซลาร์เซลล์นะครับ เรียบร้อยสวยงาม แข็งแรงแน่นอนครับผม โซลาร์เซลล์ครับ นี่ผมเดินให้ดูนิดนึงนะครับ ตัวฐานรากเราวางบนเพจนะครับผม เป็นเพจน็อกดำนะครับดำสวยๆเลยครับ วางบนพื้นปูนนะครับ เราจะไม่ได้วาง เหล็กเข้าไปในปูนนะครับ เราจะมีตัว เพจวางนะครับ แข็งแรงสวยงามแล้วก็คงทนแน่นอนครับผม ไม่มีปัญหาเรื่องสนิม กัดกินฐานรากแน่นอนครับผมนะครับ โครงสร้างแข็งแรงเลยครับ ถังเป็นสีออร์แกนิกนะครับผม ตัวนี้จะ เป็นถังใช้อุปโภคบริโภคได้นะครับ ถังสำหรับใช้ เป็นน้ำดื่มน้ำอุปโภคบริโภคได้นะครับ <coughs> ตัวนี้สูบจากน้ำบาดาลขึ้นมานะครับ เซตจากงานบาดาลขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่กระถังนะครับ แล้วก็จะปล่อยรดต้นไม้นะครับผมที่โคกหนองนาของลูกค้าเนี่ยครับโซนนี้ ทั้งหมดนะครับ นี่เป็นโคกหนองนาลูกค้าเพิ่งทำได้ประมาณสักปีกว่าๆแล้วนะครับ ตอนนี้ อยากได้น้ำก็มาใช้งานนะครับ สูบจากบ่อบาดาลที่อยู่ข้างในโน่นนะครับ ในตัวโครงสร้างของเรานะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจงานสวยๆนะครับผมงานดีๆงานคุณภาพนะครับก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผมบริการทั่วไทยนะครับผม โคราชโซลาร์เซลล์ของเรานะครับ สอบถามเข้ามาได้ครับ ขอบคุณมากครับ ที่เบอร์นะเบอร์ 0922648862 ครับผมโคราชโซลาร์เซลล์ของเรา สวยๆเลยนะครับ